ชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกเช่นเคยนะครับ Ford Ranger นะครับ Wildtrak ใส่ล้อขอบ ยี่สิบ ช่วงล่าง Profender ปีกนก สปริง แล้วก็ตรงเตงอัจฉริยะ เดี๋ยวเรามาดูสเต็ปคันนี้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับแม็กร้านคอปพิทหนัวไทยอีกเช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กับคลิปชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการแต่งรถ Ford Ranger นะครับ Wildtrak ใส่ล้อขอบ ยี่สิบ ช่วงล่าง Profender นะครับแล้วก็มีการอัปเกรดในเรื่องของปีกนกสปริงแล้วก็ตรงเตงอัจฉริยะเพิ่มเติมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเต็ปคันนี้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคครับ ครับผมในส่วนของล้อแม็กนะครับก็ลูกค้าเลือกเป็นแบรนด์ Oasis นะครับตัวนี้เป็นลาย Vapor ขอบ ยี่สิบ นะครับสีดำด้านทั้งวงนะครับก็แบรนด์ Oasis ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำในเรื่องของการแต่งออฟโรดนะครับในเรื่องของราคาย่อมเยานะครับตัวนี้สวยงามเป็นลายกระดูกงูนะครับในอินเทอร์เน็ตจะเรียกว่าลายกระดูกงูแต่ถ้าภาษาออฟโรดก็คือลาย Vapor นะครับขอบ ยี่สิบรัดกับยางคุณภาพครับยางตัวนี้เป็นยาง Fuel นะครับรุ่น Gripper ดอกมัด M ทับ P นะครับขนาด สามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า ขอบ ยี่สิบ ตัวนี้เป็นยางแบรนด์อเมริกานะครับตัวนี้จะออกลูกค้าที่เน้นแนวดุนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้เดินทางไกลตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการเข้าสวนนะครับการบรรทุกนะครับแล้วก็ดุดันเต็มที่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโช้คล่างกันนะครับครับผมก็ในส่วนของโช้คหน้านะครับลูกค้าเลือกเป็นโช้คระบบ monotube นะครับมีวาล์วแปรผันอัตโนมัติตัวนี้เป็นกระบอกชั้นเดียว monotube นะครับลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบ กระบอก สี่สิบหก นะครับแกนอยู่ สิบหก มิลตัวนี้สามารถซ่อมได้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับชุดนี้พร้อมติดตั้งของทางร้านเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับในส่วนของคู่หลังครับในส่วนของคู่หลังก็เป็น Profender Monotube เหมือนกันนะครับ สองจุดศูนย์ ตัวนี้มีวาล์วแปรผันอัตโนมัตินะครับเป็นระบบแบบ Upside Down นะครับก็คือตัวกระบอกอยู่ข้างบนแกนอยู่ข้างล่างนะครับช่วยให้มีความเสถียรภาพในการขับขี่มากกว่าโช้คทั่วไปที่เป็นระบบ twin tube ที่มีแกนอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็กระบอกอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ในส่วนของสปริงนะครับลูกค้านะครับได้เน้นกับทางร้านเรานะครับว่าอยากได้สปริงของ Ozzy ซึ่งสปริงตัวนี้ครับจะเน้นในเรื่องของความนุ่มนะครับเก็บรอยต่อของถนนดีไม่ว่าจะเป็นคอสะพานฝาท่อน้ำพื้นคอนกรีตหรือทางตามหมู่บ้านครับตอนนี้สามารถซับแรงดีดแรงกระเด้งนะครับไม่ให้มาในห้องผู้โดยสารหรือสั่นสะเทือนมาที่พวงมาลัยเวลาเราขับนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วช่วงต่ำหรือความเร็วสูงนะครับสปริง Ozzy ซับแรงกระแทกได้ดีกว่านะครับในส่วนของตัวนี้ก็คือเป็นปีกนก Profender นะครับทำไมถึงต้องเปลี่ยนปีกนก Profender เนื่องจากว่าลูกค้านะครับมีโจทย์ก็คืออยากที่จะเปลี่ยนโช้คหน้าหลังแล้วก็ up step คือยกหน้า สอง นิ้วยกหลัง สอง นิ้วเพราะฉะนั้นเนี่ยปีกนกเดิมนะครับก็ควรที่จะไม่ใช้ควรที่จะเปลี่ยนเป็นปีกนก Profender นะครับเพื่อให้โช้คของเรานะครับได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วการปรับค่าตั้งศูนย์นะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนปีกนกเราจะปรับค่าตั้งศูนย์เนี่ยได้อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนปีกนก Profender ไปแล้วเราสามารถปรับค่า ตั้งศูนย์ตามสูตรของร้านหมวยออโต้ไทร์นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เรื่องของการกินยางด้านนอกด้านใน camber ลบ camber บวกนะครับตรงนี้สามารถปรับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเมื่อเราเปลี่ยนปีกนกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตรงเตงอัจฉริยะในส่วนของด้านหลังนะครับก็คือลูกค้ามีโจทย์คือไม่ไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแหนบใส่ตรงเตงอัจฉริยะซับแรงแรงดีดแรงเด้งนะครับของแหนบได้ตรงนี้เราเปลี่ยนสปริงคู่หน้านะครับซับแรงดีดเด้งในส่วนของคู่หน้าไปแล้วข้างหลังลูกค้าอัพเป็นตัวตรงเตงอัจฉริยะแบรนด์ของ เจ เอส วัน เพิ่มเติมไปนะครับตัวนี้ทางร้านเราก็มีจัดจำหน่ายแล้วนะครับก็ช่วยได้ในเรื่องของคอสะพานนะครับทางคอนกรีตนะครับแล้วก็ฝาท่อน้ำตัวนี้ผมแนะนำนะครับมีจัดจำหน่ายแล้วหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ช่างติดตั้งในเรื่องของแม็กยางโช้คช่วงล่างนะครับที่อัปเกรดกับทางร้านเราไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสัดส่วนส่วนทรงองค์เอวของรถคันนี้ติดตั้งกับเราไปแล้วจะสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับแล้วก็ผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ในเพจของคอพิทหมวยไทยทั้งสองสาขาแล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับหมวยออโต้ไทย Channel และเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะเปลี่ยนแม็กเป็นยางครับโทรหาผม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม ห้า หก สอง นะครับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับผมเพื่อนๆครับก็ตอนนี้เราได้ติดตั้งประกอบในเรื่องของล้อแม็กยางช่วงล่างนะครับตรงเตอัจฉริยะปีกนกปรับองศาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูสัดส่วนทรวดทรงองค์เอวของรถคันนี้นะครับว่าจะสวยบึกบึนสไตล์อเมริกันแค่ไหนนะครับอ่ะโอเคเรามาดูกันครับก็ในส่วนของข้างหน้านะครับเราได้ทำสเต็ปยกหน้ามาสองนิ้วเรายกหน้ามาสองนิ้วใส่กับยางเบอร์สามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ Fuel Gripper รุ่นนี้นะครับดูสัดส่วนผมว่าสวยงามนะครับมีช่องว่างระหว่างคิ้วกับยางประมาณสักห้านิ้วนะครับซึ่งตรงนี้สามารถจ้ำคอสะพานหรือเข้าสวนนะครับไม่ต้องกลัวติดนะครับสามารถจ้ำได้สวยงามเลยนะครับเรามาดูของในส่วนด้านหลังครับด้านหลังเนี่ยก็คือเราก็มีการยกสองนิ้วนะครับโดยการใส่ก้อนยกให้กับลูกค้าไปนะครับลองดูสัดส่วนของรถนะครับก็คือจะมีช่องว่างระหว่างคิ้วกับยางครับอยู่ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับตรงนี้เจ็ดนิ้วเลยซึ่งเรามาดูจากภาพรวมไกลๆนะครับ ผมว่าสวยงามนะครับสามารถบรรทุกของหรือบรรทุกผลไม้ในช่วงหน้าหน้าผลไม้ได้ด้วยนะครับก็ตัวนี้สวยงามนะครับอ่ะลองดูเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองดูทรวดทรงนะครับสัดส่วนของรถคันนี้ไปนะครับผมก็มารีวิวประมาณนี้นะครับผมขอฝากร้านผมด้วยนะครับร้านหมวยออโต้ไทยโค้งสนามเป้านะครับแล้วก็มีใน Facebook Fanpage แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับหมวยออโต้ไทย Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ